สวัสดีครับ จากนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วิทยาเขตระยอง คณะบริหารธุรกิจ สาขาบริหารธุรกิจอุตสาหกรรม XMBA รุ่นที่ 7 วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่อง Waste 8 ประการ และเครื่องมือที่เป็นส่วนหนึ่งที่กำจัดการสูญเปล่าที่เราเรียกว่า JIT และเป็นองค์ประกอบของระบบที่มุ่งเน้นการกำจัดความสูญเปล่าที่เรียกว่า Lean System นั่นเอง คุณรู้ไหมครับว่าทุกวันนี้ธุรกิจเกิดขึ้นใหม่มากมาย แต่ระบบการทำงานบางแห่งนั้นยังขาดการทำงานอย่างมีระบบ และก็มักจะขาดเป้าหมายที่ชัดเจนอย่างที่ผมได้เคยเจอมานะครับ เช่น เราพยายามตุนวัตถุดิบมากๆ เพื่อหวังว่าสร้างสินค้ามากๆ เพื่อลดต้นทุนการผลิต แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นขยะ เพราะกักตุนมากเกินไป จนสินค้านั้นหมดอายุ ยกตัวอย่างเช่น พวกเราซื้อหรือไม่ก็ผลิตสินค้ามากเกินไป เพื่อหวังว่าจะขายได้ดี ทำให้เราใช้เงินลงทุนเยอะ เปลืองพื้นที่ เงินลงทุนไม่มีการหมุนเวียน แม้กระทั่งการเฉลี่ยงานในแต่ละวัน ทำให้สูญเสียทั้งค่าแรงที่เพิ่มขึ้น แม้กระทั่งค่าไฟอีกด้วย และก็ยังมีอะไรตามมาอีกมากมาย ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า แทนที่ได้กำไร แต่กลับกลายทำให้เรานั้นขาดทุน หรือที่เราเรียกกันว่าความสูญเปล่านั่นเอง ต่อมาก่อนที่เราจะไปสู่ระบบที่จะกำจัดความสูญเปล่านี้ ที่เขาเรียกว่าระบบ Lean เรามาดูพื้นฐานกันก่อนว่าความสูญเปล่านั้นคืออะไร และมีอะไรกันบ้าง คำนิยามความสูญเปล่า หรือเขาเรียกว่า waste ในการผลิต เป็นสิ่งที่ต้องรู้กันว่าความสูญเปล่านั้น เป็นสิ่งที่ไม่มีใครต้องการให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านธุรกิจหรือชีวิตส่วนตัว โดยทั่วไปแล้วความสูญเปล่าสามารถนิยามได้ว่า เป็นสิ่งที่ไม่ต้องการอะไรบางอย่างที่ไม่ดี โดยปกติมักจะปรากฏออกมาหลังจากผ่านกระบวนการจำเพาะ หรือในธุรกิจเองนั้น ก็จะมีคำนิยามความสูญเปล่านั้นหมายถึง กิจกรรมทุกอย่างที่ไม่สร้างคุณค่าใด ๆ ทางการตลาด อะไรที่ไม่สร้างคุณค่านั้นเราจะเรียกว่าความสูญเปล่านั่นเอง ก่อนที่เราจะไปสู่การเรียนรู้วิธีการลดความสูญเปล่า เรามาดูความสูญเปล่าทั้ง 8 ประการกันก่อนนะครับ ความสูญเสียทั้ง 8 ประการในการผลิตมีอะไรกันบ้าง ตัวแรกนะครับ การผลิตมากเกินไป หรือเขาเรียกว่า over production นะครับ ในกระบวนการผลิตในโรงงานมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดความสูญเสีย นั่นก็คือความเชื่อที่ว่าต้องผลิตออกมาจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เป็นการสร้างผลผลิตล่วงหน้า ทำให้เกิดผลผลิตมากเกินความจำเป็น เกิดความสูญเสียจากต้นทุนการผลิตต่อหน่วยที่มาจากการเกิดงานจำนวนมาก ปัญหาที่เกิดจากการผลิตที่มากก็คือการสูญเสียทางด้านแรงงาน สูญเสียผลผลิตบางส่วนที่เกิดจากการเน่าเสีย รวมถึงการใช้ทรัพยากรที่มากจนเกินไป ความสูญเสียอันที่ 2 มีกระบวนการผลิตมากเกินไป หรือที่เราเรียกว่า over processing กระบวนการผลิตในโรงงานที่ส่งผลให้เกิดการทำงานซ้ำซ้อนที่มีหลายขั้นตอน ทำให้เกิดความเสี่ยงได้เช่นกัน เกิดปัญหาในเรื่องของต้นทุนที่ไม่จำเป็นในการทำงาน และก็ส่งผลให้การทำงานล่าช้าลงออกไปอีกด้วย ความสูญเสียที่ 3 นะครับ คือความสูญเสียจากการขนส่ง หรือเขาเรียกกันว่า transportation ความสูญเสียจากการขนส่งเกิดจากการขนส่งในระยะทางที่มากจนเกินความจำเป็น ทำให้เกิดต้นทุนในเรื่องของเชื้อเพลิง แรงงาน ค่าบำรุงรักษารถยนต์ที่ใช้ในการขนส่ง ตัวที่ 4 คือสินค้าคงคลัง หรือ inventory ความสูญเสียที่เกิดจากการเก็บวัสดุคงคลัง จากการสั่งซื้อวัตถุดิบจำนวนมากต่อหนึ่งครั้ง ด้วยความคิดที่ว่าจะต้องมีวัตถุดิบเพียงพอต่อการผลิตสินค้านั้นๆ ทั้งยังมีในเรื่องของการซื้อเพื่อแลกส่วนลด ทำให้มีวัสดุอยู่ในโกดังสินค้ามากเกินความจำเป็น และเกิดการสูญเสียกลายเป็นเวสนั่นเอง ปัญหาที่เกิดขึ้นจากความสูญเสียนี้ ยกตัวอย่างเช่น การใช้พื้นที่ในการจัดเก็บที่มาก หากมีการปรับเปลี่ยนแผนในการบริหารจัดการ อาจทำให้เหลือวัสดุตกค้างเป็นจำนวนมากนั่นเอง ข้อ 5 การเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็น หรือ motion ความสูญเสียจากการเคลื่อนที่ที่ไม่จำเป็น รวมถึงการเคลื่อนไหวที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งความสูญเสียจากการเคลื่อนไหว และจะนำไปสู่ความเสียหายต่อกระบวนการดำเนินงาน หรือกระบวนการผลิตนั้นๆ ที่มีผลกระทบต่อองค์กร
ความสูญเสียตัวที่ 6 คือความสูญเสียจากการรอคอย หรือเขาเรียกกันว่า waiting เกิดจากการหยุดทำงานของเครื่องจักรหรือพนักงาน จะทำให้ส่งผลต่อการผลิต ทำให้เกิดการรอคอย ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ต้นทุนที่สูญเปล่าของแรงงาน เครื่องจักร ซึ่งไม่ก่อให้เกิดมูลค่า และยังก่อให้เกิดต้นทุนค่าเสียโอกาสอีกด้วย มาเข้าสู่ตัวที่ 7 กันเลย คือการเกิดของเสีย และการแก้ไขชิ้นงานที่เสีย หรือเรียกกันว่า defect and rework ปัญหาจากการผลิตของเสียนั้น จะทำให้สิ้นเปลืองการผลิต เพราะต้องผลิตใหม่ หรือกำจัดทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ ทำให้เกิดความสูญเสียทางด้านต้นทุนเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
ข้อ 8 ความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ถูกนำมาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ ความคิดสร้างสรรค์ของทีมงานที่ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์ ทำให้องค์กรไม่สามารถปรับตัวได้ในยุค 4.0 ดังนั้นทางด้านขวามือของกระผม ถึงแม้ว่าจะมีไอเดียมากมาย แต่ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์ ก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยจากสิ่งของทางด้านซ้ายมือของกระผมนั่นเอง ถึงเวลาแล้วที่เราจะมารู้จักกันว่าระบบ Lean มีไว้ทำอะไร และช่วยอะไรกับอุตสาหกรรมได้บ้าง เป้าหมายของการผลิตแบบ Lean มุ่งเน้นที่กำจัดความสูญเปล่า8ประการ ที่มักเกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารลูกค้า การออกแบบผลิตภัณฑ์ การติดต่อกับผู้ผลิต หรือการบริหารภายในโรงงาน การดำเนินการเพื่อลดความสูญเปล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องฝึกอบรมพนักงานให้มีความเข้าใจ อย่างแท้จริงว่ากิจกรรมใดเพิ่มคุณค่าให้กับงาน และกิจกรรมใดไม่เพิ่มคุณค่าให้กับงาน วิธีการที่ใช้ในระบบ Lean 1. การบริหารจัดการแบบคาบเวลา 2. วิศวกรรมคู่ขนาน 3. การบริหารแบบทันเวลาพอดี หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า just in time 4. การวางแผนผลิตแบบเซลล์ 5. การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หรือในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าไคเซ็น ข้อที่ 1 การบริหารจัดการแบบคาบเวลา การบริหารที่ให้ความสำคัญกับเวลาเป็นสำคัญ เพื่อลดความสูญเปล่าทางด้านเวลาที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตทางธุรกิจเป็นสำคัญ สิ่งสำคัญสำหรับการบริหารจัดการแบบคาบเวลา มีการผลิตที่ยืดหยุ่น สามารถเปลี่ยนสายพานการผลิตได้อย่างรวดเร็ว สามารถปรับเปลี่ยนปริมาณการผลิตได้ ต่อมาพนักงานต้องผ่านการอบรม มีความสามารถที่หลากหลาย มีความเชื่อใจกันระหว่างพนักงานและผู้บังคับบัญชา ข้อ 2 วิศวกรรมคู่ขนาน วิธีการทางวิศวกรรมที่มีวัตถุประสงค์ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ ตลอดจนการออกแบบกระบวนการในการผลิต มีการทำงานร่วมกัน ในเวลาเดียวกัน ผลที่เกิดขึ้นก็คือ ทำให้สามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆได้เร็ว ลดระยะเวลาของการทำงานที่ซ้ำซ้อน ข้อ 3 การผลิตแบบทันเวลาพอดี หรือเราเรียกว่า just in time
การผลิตตามความต้องการของลูกค้าตามจำนวนที่ลูกค้าสั่งผลิต และส่งมอบถึงมือลูกค้าตามเวลาที่ลูกค้ากำหนด การผลิตแบบทันเวลาพอดีนั้นทำงานอย่างไร การผลิตโดยยึดหลักการผลิตแบบดึง ซึ่งความต้องการของลูกค้าจะเป็นตัวชี้บ่งในการผลิต ความซับซ้อนในตารางการผลิตนั้นมีสูง ต้องอาศัยซอฟต์แวร์ โปรแกรมเฉพาะทางเพื่อสื่อสารกับผู้ส่งมอบโดยเฉพาะ ผู้ส่งมอบจะทำการส่งมอบก็ต่อเมื่อมีความต้องการจากผู้สั่งซื้อ สุดท้ายนี้พึ่งพาอาศัยความร่วมมือจากผู้ส่งมอบเป็นอย่างมาก
การผลิตแบบทันเวลาพอดี ต่างจากลีนอย่างไร การผลิตแบบลีนเป็นกระบวนการผลิตที่ควบคุมทั้งกระบวนการหลักและกระบวนการย่อย โดยให้ความสำคัญกับการลดการสูญเปล่าในกระบวนการในทุกขั้นตอน
ความสูญเสียทางด้านเวลา พลังงาน แรงงาน วัตถุดิบ และอื่นๆ การผลิตแบบทันเวลาพอดี เป็นหนึ่งในเครื่องมือวิธีการในการลดการสูญเสียของสินค้าคงคลัง และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานโดยการลด Standard Time การผลิตแบบทันเวลาพอดี เป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งของการนำไปสู่การผลิตแบบ Lean นั่นเอง ข้อ 4 การวางผังผลิตแบบเซลล์ หรือที่เราเรียกกันว่า Cell Production การจัดรูปแบบการทำงานที่กระบวนการผลิตแยกออกเป็นหน่วย และแต่ละหน่วยก็จะมีหน้าที่เป็นของตัวเอง ข้อดีของการวางผังผลิตแบบเซลล์ คือ สมาชิกในกลุ่มเซลล์ที่ใกล้กันต้องมีการติดต่อประสานงานกัน พนักงานจะมีความสามารถที่หลากหลาย และสามารถปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของธุรกิจได้ แรงจูงใจของพนักงานที่มากขึ้น อันเนื่องมาจากได้ลองทำงานที่หลากหลาย และอาศัยทีมเวิร์คและความรับผิดชอบ การปรับปรุงคุณภาพเป็นสิทธิ์ของแต่ละหน่วย ข้อ 5 การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หรือเราเรียกว่าไคเซ็งนั่นเอง การปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงบางอย่างไปทีละเล็กละน้อยในธุรกิจของเรา เพื่อที่จะเพิ่มระดับคุณภาพและประสิทธิภาพ แล้วเราจะนำไคเซ็งมาใช้ในงานของเราได้อย่างไร รวบรวมความคิดจากพนักงาน และพนักงานอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างออกไป และสามารถนำมาแก้ไขปรับปรุงได้ง่ายกว่า การแก้ไขปรับปรุงเพียงเล็กน้อยนั้น ไม่ต้องใช้เงินทุนมากเท่ากับการปรับกระบวนการผลิต วัฒนธรรมองค์กร พนักงานทุกคนสามารถช่วยกันมองหาหนทางแก้ไขปรับปรุงการทำงานของเรา ปลุกให้กำลังใจพนักงานให้ภูมิใจในงานของตัวเอง ในที่สุดเราก็มาถึงตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ สิ่งจำเป็นเพื่อให้ลีนนั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุด คือ 1. มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ส่งมอบ 2. พนักงานต้องมีความสามารถที่หลากหลาย 3. อุปกรณ์เครื่องจักรต้องยืดหยุ่น 4. วัฒนธรรมการรับประกันคุณภาพและการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง 5. ความเชื่อใจระหว่างระดับผู้บริหารและพนักงาน เอาละครับทุกคน ผมคิดว่าเราน่าจะได้ความรู้มาพอสมควร ก็อยากให้พวกเรากลับไปลองสังเกต และนำวิธีการนี้ไปประยุกต์ใช้ เพื่อให้องค์กรของท่านนั้นก้าวไปอย่างมั่นคง ในยุคการแข่งขันสูงดังยุคปัจจุบัน โชคดีบ๊ายบาย
โชคดีบ๊ายบายครับ
โชคดีบ๊ายบายนะครับ